สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
หีบพระศรีทองคำลงยา หรือที่เรียกกันว่า หีบหมาก สำหรับชาววังแล้ว เชี่ยนหมากถือเป็นอุปกรณ์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีไว้ประจำตัว และจะต้องมีการประกวดประชันความงามและความมีค่าของภาชนะ นับเป็นเครื่องยศที่แสดงฐานะและตำแหน่งของข้าราชการในสำนักฝ่ายใน การได้รับพระราชทานหีบหมากและพานหมาก ถือเป็นความหวังสูงสุดของสตรีในราชสำนักฝ่ายใน เพราะถือว่าเป็นหน้าเป็นตาเป็นเกียรติยศแก่วงศ์ตระกูลด้วย ด้วยเหตุนี้ สตรีทุกคนที่เข้าถวายตัวต่างก็พยายามอย่างยิ่ง ในอันที่จะประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามให้เป็นที่พอพระทัย เพื่อหวังว่าจะได้รับพระราชทานหีบเจ้าจอม หรือที่เรียกกันว่า หีบหลวง มีลำดับชั้นดังนี้ อันดับแรก คือ ชั้นพิเศษสำหรับพระราชทานให้แก่ พระบรมราชินี พระมเหสีเทวี ซึ่งในกฎมณเฑียรบาลนั้นเรียกว่า พระภรรยาเจ้า มีทั้งหีบและพานหมากเสวย ล้วนทำด้วยทองคำลงยาราชาวดี เครื่องยศนางใน5ชั้น กำหนดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 อันดับต่อมาคือชั้นที่ 1 เรียกว่า พระสนมเอก จะได้รับพระราชทานพานทอง เพิ่มหีบหมากลงยา เป็นพานหมากที่มีเครื่องในทองคำและกระโถนทองคำ1ใบ เป็นเทือกเดียวกับพานทองเครื่องยศที่พระราชทานให้แก่เจ้านายและขุนนางผู้ใหญ่ แต่มีขนาดย่อมกว่าพานทองเครื่องยศฝ่ายหน้า อันดับสองเป็นหีบหมากทองคำลงยาราชาวดี สำหรับพระราชทานให้แก่เจ้าจอมมารดา หรือเจ้าจอมอยู่งาน ซึ่งทรงมีพระเมตตายกย่องให้สูงขึ้น เรียกว่า พระสนม ชั้นที่สามเป็นหีบหมากทองคำสำหรับพระราชทานให้แก่นางอยู่งาน ซึ่งจะทรงเรียกใช้ใกล้ชิดประจำพระองค์ ใครได้รับพระราชทานหีบหมากทองคำจึงมีศักดิ์เป็นเจ้าจอม เรียกเจ้าจอมนำหน้าชื่อทุกคน เข้าใจง่ายขึ้นคือ เจ้าจอมอยู่งาน ชั้นที่ 4 เป็นหีบหมากเงินกระไหล่ทองสำหรับพระราชทานให้แก่นางอยู่งาน แต่โบราณดูเหมือนว่าจะเรียกว่านางกำนัลซะมากกว่า ทรงเรียกใช้สอยในพระราชมณเฑียร ได้รับพระเมตตาเฉพาะบางคนที่ได้รับพระราชทานหีบหมากกระไหล่ ฉะนั้นจึงไม่นับว่าเป็นเจ้าจอม ในยุคนั้น หีบหมากในชีวิตประจำวันจึงเป็นเครื่องบอกสถานะของบุคคลได้ดี และสามารถนำติดตัวไปได้ทุกหนทุกแห่ง สตรีผู้ใดที่วันหนึ่งปรากฏกายด้วยหีบหมากที่บ่งบอกสถานะของความเป็นเจ้าจอม ก็เป็นที่เข้าใจได้ว่าเปลี่ยนไปสู่สถานะของภรรยาเจ้าแล้ว การอัญเชิญหีบพระศรีหรือหีบหมากจัดเป็นภารกิจสำคัญที่ข้าหลวงจะต้องกระทำให้แก่เจ้านายและพระบรมวงศานุวงศ์ แอดมินขอยกตัวอย่างเช่น หีบหมากพระราชทานดังต่อไปนี้ หีบ 30 ปี หีบพระศรีทองคำลงยา ลายประจำยามก้านแย่ง ประดับเพชร พร้อมรูปหีบ3องค์ ที่ฝามีพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดับเพชรโดยรอบ พร้อมช่อดอกไม้ทองคำประดับเพชร รองรับแผ่นทองคำลงยาสีชมพู ซึ่งมีพระปรมาภิไธยจุฬาลงกรณ์ หีบนี้เรียกว่าหีบ 30 ปี เนื่องจากเป็นหีบเครื่องยศที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้แก่ฝ่ายในที่รับข้าราชการสนองพระเดชพระคุณมาครบ 30 ปี ซึ่งหีบเครื่องยศ 30 ปีใบนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระเมตตาพระราชทานให้แก่เจ้าจอมมารดามรกต ซึ่งรับราชการสนองพระเดชพระคุณมาครบ 30 ปี อีกใบเป็นของสตรีฝ่ายในเหมือนกัน เขาว่ากันว่าหีบพระศรีทองคำลงยากล่องนี้เป็นของพระบรมวงศานุวงศ์หรือผู้ที่ได้รับเกียรติยศเท่านั้น เพราะใบนี้หีบพระศรีทองคำลงยาลายเทพนมที่ฝามีพระปรมาภิไธยจุฬาลงกรณ์ภายใต้พระจุลมงกุฎและพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดับเพชรโดยรอบ กลางหีบเป็นแบบจำลองเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันประกอบด้วยตาและสายสะพายเป็นทองคำลงยา ได้แก่ลายสีเหลืองขอบสีเขียวแดงและน้ำเงินนั้น คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลนพรัตนราชวราภรณ์ สายสีเหลืองคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสีชมพูได้แก่เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า อีกใบคือหีบ 20 ปี เป็นหีบหมากแบบพิเศษอีกหนึ่งใบ ซึ่งเป็นหีบหมากพระราชทานสำหรับฝ่ายในที่รับใช้สนองพระเดชพระคุณอยู่งานมาจนครบ 20 ปี เป็นหีบหมากทองคำลงยาราชาวดี ด้านฝาประดับพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงอาร์มล้อมเพชร ประดับตาพระเกี้ยวอยู่ด้านบน หมอนวางสีชมพู พร้อมแพรแถบสีชมพู พื้นในสีน้ำเงิน ตัวทองพระราชทาน และแพรสีพื้นสีน้ำเงินขีดขาว อักษรสีทองครบรอบ 20 ปี รศ. 115 นั่นหมายถึงเริ่มรับใช้สนองพระเดชพระคุณมาตั้งแต่พุทธศักราช 2419 จนถึงพุทธศักราช 2439 เบื้องขวาล่างประดับอักษรจปร.ไขว้ประดับเพชร และพื้นที่ว่างประดับด้วยดอกไม้เพชร ใบลงยาสีเขียวสดใส ส่วนรูปนี้นั้นเป็นรูปหีบพระศรีส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 เป็นตะกร้าใส่ช่อดอกไม้ พร้อมลูกผลไม้ ประดับด้วยเพชรและพลอยบนพื้นเขียวฟ้า รูปดอกทานตะวัน หีบพระศรีส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 นั้น ปัจจุบันได้เห็นของจริงเป็นบุญตาอีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา เสด็จพระราชกรณียกิจ เมื่อครั้งถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณ เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 และเมื่อครั้งเสด็จแทนพระองค์ พระราชทานน้ำหลวงสรงศพ หลวงพ่อวิริยัง เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ทรงเสด็จแทนพระองค์ ถวายผ้าพระกฐิน สองวัด อีกวัดคือ วัดราชโอรสาราม ในการนั้นจะเห็นเครื่องราชอิสริยยศ หีบพระศรีทองคำลงยาราชาวดีอีกหนึ่งใบ ที่เป็นใบสำคัญเหมือนกัน เพราะหีบพระศรีใบนี้ พระองค์ทรงได้รับพระราชทาน เมื่อครั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษก จะเห็นได้ว่าเหมือนกับของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และทรงเหมือนกับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดูได้จากตราไปรษณียากรที่ระลึก มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ5 รอบ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นตราไปรษณียากร ชุดภาพเครื่องราชอิสริยยศ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในณขณะนั้น จะเห็นว่าทรงหีบพระศรีมีลักษณะคล้ายคลึงกับของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และทรงคล้ายคลึงกับของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีในรัชกาลปัจจุบัน และเป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่า หีบพระศรีของพระบรมราชินีในแต่ละรัชกาลจะมีความคล้ายคลึงกันมาก ประหนึ่งว่าเป็นของตกทอด ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลและรูปภาพประกอบในบางช่วงบางตอนจากกรมธนารักษ์ สำนักงานทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน และหอจดหมายเหตุ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ